กันบ้างดีกว่านะคะ มีคนตั้งคำถามน่าสนใจมาก เขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดมีการยิงอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดที่อยู่บนโลก
โลกก็ล่มสลาย
นั่นน่ะสิ
โลกแตกเลย
อ๋อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลนี้กันค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าทั่วโลกมีหัวรบนิวเคลียร์ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลูกนะคะ โดยประเทศที่มีมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะ มีอยู่เนี่ยนะคะ หกพันแปดร้อย ลูก แล้วก็รัสเซียมี เจ็ดพัน ลูก ส่วนประเทศอื่น ๆ ที่มีอาวุธนิวเคลียร์ก็มีจำนวนลดหลั่นกันไป ไม่เกินหลักสิบหลักร้อย อย่างเช่นสหราชอาณาจักร สองร้อยสิบห้า จีนมี สองร้อยหกสิบ ลูก แล้วก็เกาหลีเหนือมี สิบ ลูกนะคะ
ครับ
ทางด้านองค์การสนธิสัญญาว่าด้วยการห้ามทดลองอาวุธนิวเคลียร์โดยสมบูรณ์หรือว่า ซี ที บี ที โอ เนี่ยระบุว่าการระเบิดของอาวุธนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเกิดขึ้นที่สหภาพโซเวียตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนั้นเนี่ยเป็นการทดลองระเบิดที่ชื่อว่าซาบอมบ้านะคะ มีขนาด ห้าสิบ เมกะตัน หรือว่ารุนแรงกว่าระเบิดฮิโรชิมาเกิน สามพันแปดร้อย เท่า และนี่ก็คือระเบิดแค่ลูกเดียว แต่ว่าอาวุธนิวเคลียร์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่รุนแรงขนาดนั้นค่ะ
ครับประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์รุนแรงที่สุดนะครับก็คือสองประเทศที่ครอบครองมากที่สุดนั่นแหละสหรัฐกับรัสเซียนะครับเรียกว่าระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์นะครับชื่อว่า บี แปดสิบสาม กับ บี บี แปดสิบสาม เนี่ยจะมีขนาด หนึ่งจุดสอง เมกะตันหรือเท่ากับระเบิดฮิโรชิมา เจ็ดสิบเก้า ลูกรวมกันรายงานบอกว่าถ้ารัสเซียกับสหรัฐยิงนิวเคลียร์ทั้งหมดใส่กันก็จะเป็น บี แปดสิบสาม นี่แหละครับที่จะสร้างความเสียหายให้กับโลกนี้มากที่สุด
สมมุตินะคะว่ายิงอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดหมื่นกว่าลูกบนพื้นผิวโลกกระจายแบบเท่าๆกันทั่วโลก เขาบอกว่าจะทำให้แผ่นดินหายไปทันที เก้าสิบสี่ กิโลเมตร โครงสร้างพื้นฐาน สองแสนสามหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตรก็จะระเบิดหายไป แล้วก็จะเกิดลูกไฟขนาดใหญ่ทำให้ทุกอย่างในรัศมี เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ระเหิดเป็นไอเลยค่ะ ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ ห้าล้านแปดแสน ตารางกิโลเมตร อันนี้เนี่ยก็จะเกิดไฟไหม้รุนแรงด้วยหลังจากนั้นจะมีกัมมันตภาพรังสีปนเปื้อนในชั้นบรรยากาศโลก ครอบคลุมพื้นที่ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร คนส่วนใหญ่ที่รอดตายจากระเบิดครั้งแรกก็จะล้มป่วยจากกัมมันตภาพรังสีนี้ และถึงตอนนี้ถ้ายังไม่มีใครไม่ตายนะคะ ก็ต้องเตรียมรับมือกับความมืดมิดของฤดูหนาวจากนิวเคลียร์เนี่ยแหละ เพราะว่ามันจะมีเขม่าคาร์บอนจากการระเบิดแผ่ปกคลุมชั้นบรรยากาศทำให้โลกเนี่ยมืด แล้วก็มีอุณหภูมิเย็นลงนะคะ แล้วก็หนาวนานนับร้อยปี ระบบนิเวศก็จะล่มสลายด้วย นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้ามีการยิงอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดที่อยู่บนโลกค่ะ
ครับ ก็หวังว่าจะเก็บไว้แค่ข่มขวัญกันคงจะไม่ถึงขั้นต้องเอามาใช้ยิงกันจริงๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ตายคือมนุษย์
ค่ะ
ที่เป็นคนสร้างไว้นี่แหละนะครับ